สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับขอต้อนรับสู่ห้องรับแขกข่าว แนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับ นิววงศกรครับ
สายป่าน-อภิญญาค่ะ
เจนิสเจณิสตาค่ะ
ครับผมวันนี้เรามา ในฐานะนักแสดงของเรื่อง
The Secret ค่ะเกมรักเกมลับค่ะ
เรื่องของละครเรื่องนี้เป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คือเหมือนเขาเปรียบเทียบความรักเหมือนเป็นเกมอะครับ
อืม
คือในการเราแข่งขันเกมเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งผู้แพ้ผู้ชนะ แล้วก็ระหว่างเส้นทางที่เดินเนี่ยมันก็มีการชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลา
อืม
มันก็เอาชีวิตจริงมาเปรียบเป็นเสมือนเกมอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไงกันบ้างครับเอาเริ่มจากนิวก่อนเลย
ผมรับบทเป็นโดมครับ
ครับผม character เป็นยังไงเอ่ย
เป็นโดม ก็จะเป็น ผู้กำกับครับ แล้วก็เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบคนรุ่นใหม่แล้วก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องของแบบรักเดียวใจเดียวหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็คือรักสนุกแล้วก็ใครที่มีผลประโยชน์เราก็พยายาม
อ่า
keep connection ไว้ครับ
อืมครับผมของสายป่านนะครับ
ค่ะป่านก็รับบทเป็นนิชาค่ะหรือว่านิกนะคะก็จะเป็นแฟนของโดมคือเป็นแฟนที่สามารถเปิดเผยในที่สาธารณะได้เป็นแฟนแบบเปิดเผย
อืม อ่า
อ่าฮะแฟนที่ทุกคนรับรู้ค่ะ
อ่า
แต่ว่า
<laughs>
แต่ว่าตัวต่อไปดีกว่าค่ะ
เออ
เป็นแฟนที่เปิดเผยไม่ได้ค่ะ
แล้วเป็นเลขาของนิกด้วย
เออ
ใช
เออ่
เออ
ก็ทุกอย่างทุกตัวละครก็คือมีปมมีความลับซ่อนเงื่อนก็โดน
อืม
ครับ
กดดันมาจาก บอสแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ยอม character ของลินก็จะเป็นประมาณว่าเป็นคนทะเยอทะยานต้องการเอาชนะอะไรประมาณนั้นค่ะ
อืม อืมอืมอืม อื ม อืม
ค่ะ
ในเรื่องนี้ปมของแต่ละคนมันก็จะมีที่มาที่ไปกันอย่างเงี้ยแต่ทีนี้คือตอนมันมารวมเรื่องกันเนี่ยมันจะขมวดกันยังไงบ้างครับ
ครับ
โอ้โหเรียกว่าอีลุงตุงนางประมาณนึงเหมือนกันแต่ว่า
เออเออ
ทั้งหมดก็มีความเชื่อมโยงกันนะทุกตัวละครมีความ
อืม
ครับ
เชื่อมโยงกันหมด มันจะมีตัวละครหนึ่งตัวที่ทำให้ทุกคนมีความเชื่อมโยงกันแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครใช่ค่ะแล้วก็อาจจะเกี่ยวหรืออาจจะไม่เกี่ยว
อืม อืม จะดูยังไง เออ เออ
กับเจนิสโดยตรงอาจจะไม่เกี่ยวกับนิชาโดยตรงอาจจะไม่เกี่ยวกับโดมโดยตรงแต่มันมีตัวหนึ่งแหละที่ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยมาเชื่อมโยง
เออ โดมตรงอืม เออ
อ่า
อ่
กัน
ครับ
า
อ่า
มันอลหม่านกันขนาดไหนครับเรื่องนี้
คือมันทุกอย่างมันเป็นเรื่องใกล้ตัวหมดเลยครับ แต่มันเป็นเรื่องที่เราบางครั้งเรามองข้ามมันไปอะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ความสำคัญกับมันจนวันหนึ่งเวลาผ่านไป
อืม อืม
สิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตเนี่ยมันก็เริ่มย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง
อืมมันของนิวดีกว่ามันแตกต่างจากตัวละครที่เราเคยรับเล่นรับแสดงมายังไงบ้างครับสำหรับตัวโดมนี้
ต่างครับต่างเยอะเลยทุกคือผมเวลาผมรับละครหรือว่ารับ
อืม
ซีรีส์อะไรเงี้ยผมพยายามเลือกให้
ครับ
character มันไม่ซ้ำเดิมกับที่เคยเล่นมานะครับแล้วก็อันนี้มันก็จะฉีกออกมาจากเดิมคือมันก็จะเป็นผู้ชายเจ้าชู้แหละแต่ว่า
ไม่ซ้ำกันอืม อืม
เหตุผลของคนเจ้าชู้อะอย่างพี่เวลาพี่เจ้าชู้ใช่ไหมครับ
อืม อ่าฮะ
เราก็จะมีเหตุผลที่เราใช้อธิบายให้คนทั่วไปรับรู้ว่าเพราะอะไรเราถึงทำอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัวโดมเนี่ยเขามีความรู้สึก
เออ อื มอืม
ลึกๆอยู่ข้างใน ที่ บอกใครไม่ได้
เหมือนก็จะบอกว่าความเจ้าชู้นี่มันมีเหตุมีผล
ครับ มันมีเหตุผล
เอ
ซึ่งตอนที่ปั่นอ่านบทอะปั่นงงมากนะว่าแบบ
อ เออเออ
พี่นิวทำไมถึงกล้ารับ
เออ
เพราะว่าตัวละครตัวนี้ถือว่าถ้าเกิดเป็นป่านนะป่านเป็นผู้ชายอะป่านคิดว่ามันเป็นตัวละครที่โหดเหมือนกัน
อืม อ๋อ
มันมีความเจ้าชู้มีความลับมีความ
อืม
อืมอืม
เอาแต่ใจตัวเองมีความเห็นแก่มันเยอะไปหมดเลยอะค่ะซึ่งอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของคนคนหนึ่งที่ชีวิตจริงอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ว่าพอมาเล่นละครแล้วมารับบทเป็นตัวละครเนี้ยอาจจะทำให้มันดูเปลี่ยนไปเลยก็ได้
เออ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  เออเออเออ ตัว อ๋อ
ถามว่า challenge ไหมสำหรับป่านป่านรู้สึกว่าตัวละครผู้ชายตัวเนี้ยค่อนข้างท้าทาย
เออเออ ท้าทายเนาะแบบนั้นอืม
ใช่ คืออย่างตัวละครผู้หญิงเนี้ยมันก็จะมีความริษยามีความเอาชนะกันมีความคือเราก็จะมองเห็นอยู่แล้วแต่ว่าแต่ละปมของแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไป
อืมอืมอืม อืม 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 อืม
ทำให้ตัวเองแบบว่าได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการวิธีมันแตกต่างกันแต่ตัวละครตัวเนี้ยค่อนข้าง
อ่า
ว้าว
อ
อ๋อื
ม
อืม
ว้าว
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 พูดได้แค่ว้าว
บอสบอสดีหรือดีหรือไม่ดี
ว้าวไม่ดีอะไรขนาดนี้ <laughs> ไม่บอกไม่บอกไปดูไปดูกันไปดูกัน
<laughs> เออเออต้องรอดูแบบนั้นดีกว่านะ
คือ inner คือแบบ
อืม แล้วของสายป่านนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ มีความแตกต่างยังไงกับที่เราเคยรับเล่นมาหรือว่าเราต้องยังไงเพิ่มมากขึ้นไหม
ก็ คือด้วยอาจจะเป็นด้วยวัยอะค่ะด้วยวัยที่แบบปั่นมาอายุเยอะขึ้นนะคะแล้วตัวละครตัวเนี้ยด้วยความที่แบบอย่างที่ปันบอกว่าเป็นที่รู้จักในที่สาธารณะว่าเราเป็นแฟนเขา
ครับ อืม อืม ครับ
ดังนั้นความเป็นที่หนึ่ง
อืม
ความที่จะต้องคุมเกมทุกอย่างทั้งที่มันเป็นเรื่องกวนใจว่าแฟนเราไปมีคนอื่นมีเล็กมีน้อยแต่เราต้องพยายามคุมเกมแล้ว
อืม อืม อืมต้อง keep character ที่มันต้องชัดเจนเนาะอืม
keep ใช่แล้วให้มันสุขุมที่สุดเพื่อที่ จะได้แบบรู้สึกว่าโอเคฉันเอาทุกอย่างอยู่นะ
อืม
ฉันควบคุมทุกอย่างอยู่นะมันมีความที่จะ control บางอย่างแม้กระทั่งว่าเขาเป็นผู้กำกับในเรื่องใช่ไหมคะเราก็ต้องเอาความใจเย็นของเราเข้าไปข่มเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราอยู่เหนือกว่าเขาที่เขาคิดว่าเขาเป็นคนคุมเกมคือมันคุมกันไปคุมกันมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้าง
อืมอืม เอ่อ อืมอืมอืม อืม
ละเอียดอ่อนนิดนึงในมุมของโดมกับมิก
อืม
ต่างคนต่างรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้นำ ต่างคนต่างรู้สึกว่ายอมกันในบางเรื่องแต่
เอ่อ
เรายอมเพื่อที่เราจะได้กลับมา control เกมนี้ด้วย
เหนือเออ
แย่งกัน control เกมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับผมมาทางฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบทนี้
ค่ะ ก็สำหรับบทนี้ก็คือตั้งแต่อ่านบทแล้วรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายเพราะว่า
อืม
มันอีกอย่างหนึ่งที่เจนสนใจเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมเป็นอะไรที่มันเป็นแบบปัจจุบันมากๆมีการบูลลี่กันการพูดแบบไม่คิดแล้วก็การพิมพ์อะไรลงโซเชียลโดยที่ไม่ได้นึกถึงจิตใจคนอื่น
อืม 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 อืม
อะไรประมาณนี้คือเป็นสิ่งที่เป็น point หลักสำคัญที่เจนรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันใช่มันสนุก
อืม
แล้วตัวของลินเองเนี่ยอย่างลินไม่สามารถที่จะแบบว่าเปิดเผยได้ว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยแบบว่าจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาได้เพราะว่าเนื่องจากเราก็เป็นลูกน้องของ
อืม ของเขาอืม
พี่สายป่านอีกทีหนึ่งด้วยความที่
อืม
ตัวละครมันมีความน่าสนใจก็คือมันจะต้องเล่นแบบตีสองหน้าจะต้องความยากของลินเนี่ยก็คือจะต้องทำให้เขาเชื่อให้ได้ว่าเราเนี่ยโดนถูกกระทำนะนู่นนี่นั่น
อืมอืม อื ม
อืม
ตัดมากล้องสองแล้วก็จะต้องแบบไม่รู้สึกอย่างนั้นหรอก
เออ
เฮ้ยนี่ต้องเล่นให้ดูนะ
เออเออ
เป็นคนอินเนาะเวลาพูด
เออเออเออ
อะไรอย่างนั้นมันก็เลยแบบเฮ้ยสนุกก็เลยชอบ
อืม เออเออเออยากไหมยากไหมสำหรับเรื่องนี้
ถามว่ายากไหมก็ยากในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าคิดว่าท้าทาย
อืม
ใช่
อืมอย่างที่บอกว่าละครเรื่องนี้มันมีความเอาทำไมความทันสมัยหรือเป็นชีวิตประจำวันที่ทุกคนพบเจอกันมา
ครับ ครับ
แล้วของแต่ละคนเคยเจอเคยประสบอะไรแบบนี้บ้างไหมครับเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลอะไรพวกนี้อืม
มันเป็นผมว่ามันกลายเป็น โทรศัพท์มือถือมันกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตของคนในยุคนี้แล้วนะครับ
อืม อืม
ทุกอย่างเราทำผ่านโทรศัพท์หมด
อืม
เวลาเราจะพูดหรือว่าเราจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยมันง่ายมากมันแค่อยู่ที่นิ้วเราเองนะครับแล้วบางที
อ่า
สมัยก่อนเวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรหรือเราอยากจะ แสดงความเห็นเนี่ยเราก็พูดเราก็อุทานออกมาเอ้ยทำไมทำแบบนั้นทำไมทำแบบนี้มันไม่เดือดร้อนใครเพราะว่าเราพูดออกมา
เล่าอืม อืม อืม ไม่มีหลักฐานด้วย
แต่ว่าใช่แต่ในโซเชียลเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ทุกวันนี้เนาะ
เราแค่อุทานแต่ว่าเราพิมพ์มันลงไปเนี่ย
เออ
บางทีไอสิ่งที่เราพิมพ์ลงไปเนี่ย มันไปทำร้ายจิตใจคนอื่นโดยที่เ
เปลี่ยน
เออ
ราไม่รู้ตัวว่าเราทำร้ายคนคนหนึ่งไปอะไรอย่างเงี้ย
ละครเรื่องนี้เรียกว่าสะท้อนสังคม
ครับ
อย่างชัดเจนอืม ในมุมของเราในตัวละครของเรานี่สะท้อนมุมไหนบ้างไหมครับ
คือของผมเนี่ยผมจะเป็นตัวแทนของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไม่เคยปล่อยวางกับความแค้นในอดีต ที่เคยผ่านมาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีชีวิตอยู่เพื่อการแก้แค้นแล้วเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อที่ทำให้ความแค้นของเขามันหายไปโดยที่
อืม อืม
เขาไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันยิ่งจะทำให้ชีวิตเขาแบบเดือดร้อนมากขึ้นไปกว่าเดิมใช่ครับ
มากขึ้นอะไรกันนะอืม
ก็มันก็เหมือนกับ สอนให้คนคนหนึ่งรู้จักแบบปล่อยวางรู้จักระงับความแค้นด้วยการให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ชีวิตมนุษย์ส่วนมากทำไม่ได้หรอก
อืม อ่าอ่า
คุณโกรธใครสักคนหนึ่งอยู่ดีๆอ้าวไม่เป็นไรนะไม่มันยากครับมันยากใน
หนูทำได้
อ่า
ชีวิตจริง
นะคะ
อ่า
จริงเหรอ
อืม
เออ
ไม่ได้หรอก
เออ เออเออ
หนูติดตามโซเชียลวี่อยู่
เออ
อุ๊ยขอโทษค่ะคิดดังอีกแล้ว
เอาของสายป่านบ้างตัวละครเราสะท้อนสังคมยังไงบ้าง
นั่นแหละ มันยากครับ
ก็
อืม
จริงๆแล้วอ่ะหมายว่าตัวนิชาค่ะเป็นตัวแทนของผู้หญิงสมัยนี้คือ working woman
อืม อืม อืม
เราทำงานแล้วก็มองเห็นแต่ตัวเองมองเห็นแต่ความก้าวหน้ามองเห็นแต่ความมั่นคงของตัวเอง
อืม อืม
โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องราวของความใส่ใจคือมันไม่ได้ใส่ใจเรื่องของชีวิตคู่อ่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า
มันมัวแต่ว่าทำงานทำงานทำงานแล้วเราจะต้องก้าวหน้าแต่ในทางเดียวกันในขณะที่เรามีแฟนอยู่เราก็ไปคาดหวังกับแฟนว่าเราต้องการอนาคต
อืม
คือคุณคิดถึงแต่อนาคตของตัวเองแล้วก็คาดหวัง
อืม
อนาคตของชีวิตคู่จากแฟนโดยที่เราบางทีอาจจะไม่ได้สนใจว่า
อืม
แฟนเขามีเป้าเดียวกันกับเราหรือเปล่าแล้วมันก็เป็นเรื่องของความที่แบบจมไม่ลง
อืม
พอเราไปอยู่จุดนี้ปุ๊บเราก็ไม่ยอมถอย
อืม
เราจะเดินเดินไปข้างหน้าโดยที่วิธีการที่เราจะเดินไปข้างหน้ามันไม่ได้มีความสุขด้วยซ้ำแต่เราอดทนเพราะว่า
อืม
อีโก้มันสูง
อืม
เราถอยหลังไม่ได้ยังไงฉันก็ต้องเป็นแบบที่หนึ่งฉันจะต้องเป็นผู้นำฉันจะต้อง
อืม
ชนะทุกคน คือมันเลยกลายเป็นเกม
อืม อืม
เหมือนชื่อเรื่องมันคือเกมความรักมันคือเกมที่มีความลับเป็นตัวกำหนดแล้วผลักดันให้ทุกคน
เกี่ยว อืม
มันเป็นความลับในใจของนิชามันผลักดันให้นิชาเดินไป
อืมอืมอืม
ในจุดที่ตัวเองต้องการให้ได้ไวที่สุดแล้วก็ลืมไปว่าจะใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงสำหรับตัวนิชา
ก็เรียกว่าต้องติดตามดูในละครกันแหละเนาะแบบนี้
ค่ะ
ครับผมอ่ะฉายที่ไหนยังไงกันบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ เป็นการร่วมมือกันครั้งแรกนะครับของLine TV กับ Change นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
อืม อืม
ให้กับแฟนๆ Line TV นะครับ แล้วก็ใครที่เป็นแฟนละครของ Change เนี่ยรับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ก็ให้รสชาติที่คุณคุ้นเคยนะครับ แล้วก็ถูกลิ้นถูกปากแน่นอนนะครับ ติดตามได้นะครับทาง Line TV เท่านั้นนะครับ ทุกวันพฤหัสเวลากี่โมงนะครับ
สองทุ่ม
สองทุ่ม
เวลา2 ทุ่ม
อืม
ค่ะ
นะครับ ก็ดูสดพร้อมกันมีคอมเมนต์มีอะไรผมก็เข้าไปดูสดด้วยนะครับ ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ครับ
อืมครับผมอ่ะให้ฝากเลยติดตาม ชวนเชิญชวนกันดีกว่า
เจนนิสไหม
ครับผม
ครับ
ค่ะก็รับรองได้เลยนะคะอยากให้ติดตามตั้งแต่ EP แรกยัน
<laughs> อืม
EP 10 เลยนะคะเพราะว่าจะมีเรื่องหักมุมเยอะมากคืออาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ว่าได้ก็คืออยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆทุกคนทุ่มเทมากค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
อืม
The Secret เกมรักเกมลับค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้เขารับแขกข่าวสดต้องขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณค
ครับ
จ้าสวัสดีครั่บ
ะ